ครับ ผมจะสาธิตการวัด และการตรวจสอบสวิตช์กดติดปล่อยดับ ขั้นตอนที่หนึ่ง เริ่มปรับย่านมัลติมิเตอร์ไปที่ อาร์ คูณสิบ ขั้นตอนที่สอง นำสายของมิเตอร์มาสัมผัสกับขาของสวิตช์สังเกตมัลติมิเตอร์ เข็มจะอยู่ซ้ายมือสุด เมื่อเรากดสวิตช์ค้างไว้ จะทำให้กระแสไฟไหลผ่านได้ และเมื่อปล่อย จะทำให้กระแสไม่สามารถไหลผ่านได้แสดงว่าสวิตช์กดติดปล่อยดับใช้งานได้ครับ